สวัสดีครับพบกับผม Toze Channel ครับกับรายการ election 66 ครับเจาะสนามเลือกตั้งสส 400 เขตทั่วประเทศนะครับ Forwarded Analysis และแล้วครับวันนี้ก็เป็นโซนสุดท้ายนะครับผมของการแบบวิเคราะห์เจาะลึกนะครับผมก็คือโซนภาคใต้ตอนล่าง ซึ่งจะมีตรังพัทลุงสงขลาสตูลปัตตานียะลาและนราธิวาสนะครับผมทั้งหมด7จังหวัดด้วยกัน นะครับซึ่งสตูลปัตตานียะลานราธิวาสเป็นจังหวัดที่ผมถือว่าค่อนข้างจะมีมุสลิมค่อนข้างเยอะ นะครับในสัดส่วนที่ปริมาณแบบเยอะ น่าจะ 40-50% เลยแหละของทั้งจังหวัดของแต่ละจังหวัดนะครับส่วนตรังพัทลุงสตูลกับสงขลาเนี่ยก็คือคนพุทธจะเยอะกว่ามุสลิมหรือว่าจะสูสี หรือถ้าเหลื่อมๆก็ 60-40 นะครับก็แต่ถ้าคนจีนเยอะต้องตรังกับหาดใหญ่แล้วก็สงขลา ตรังหาดใหญ่สงขลาคนจีนเยอะสตูลก็พอมีบ้างแต่น้อยปัตตานีก็พอมีบ้างแต่น้อยนะครับยะลาเบตงก็เยอะนะเบตงก็คนจีนเยอะแต่จะสัดส่วนเป็นยังไงไม่สำคัญครับที่แน่ๆเราจะแบ่งเป็น2กลุ่มด้วยกันคือตรังพัทลุง สงขลาแล้วก็สตูล เป็น4จังหวัดแล้วก็อีก3จังหวัดเราจะมาวิเคราะห์กันอีกทีก็คือปัตตานียะลาแล้วก็นราธิวาสนะครับเริ่มจากตรังก่อนเลยครับผม ก็ถือว่าถ้าในโซนนี้ถือว่าตรังนี้ถือว่าน่าจะถึงก่อนใครเพื่อนเลยเนาะ นะครับ ใกล้กรุงเทพมากที่สุดแล้ว นะครับ ก็มีทั้งหมด4เขตนะครับจากเดิมมี3เขตตอนนี้เพิ่มอีก1คนเป็น4นะครับเริ่มจากเขต1ก่อนครับเขตตัวเมืองครับ ทับเที่ยง นะครับผมของกินอร่อยอร่อยเยอะเปิดตั้งแต่ตี 4ยัน 5 ทุ่มเที่ยงคืน เขาเรียกว่าคุณมาเมืองตรังหรือทับเที่ยงตอนไหนคุณก็สามารถหารับประทานได้ตลอดทั้งวันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นหมูย่าง นะครับผมหรือว่าจะเป็น โกปีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับของอร่อยอร่อยเพียบเลยครับเมืองตรัง เริ่มจากเขต1นะครับเบอร์2ครับถนอมพงษ์หลีกภัยครับตระกูลหลีกภัยพรรครวมไทยสร้างชาติ เบอร์3ครับกิตติพงศ์ผลประยูรครับพรรคพลังประชารัฐ เขตนี้แชมป์เก่าเป็นของพลังประชารัฐ นะครับ ตัวเมืองนิพันธ์สิริธรครับอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดตรัง รอบนี้ครับแกขอเว้นวรรคครับผมส่วนอีกคนหนึ่งครับนายแพทย์สุกิจอโถปกรณ์รอบนี้แกก็ไม่ได้ลงเช่นเดียวกันนะครับก็บ้านก็อยู่ในเขตตัวเมืองเหมือนกันทับเที่ยงหมอสุกิจ นะครับก็ เบอร์4ครับนายแพทย์ตุลการมักคุ้นหมอสุกิจไม่ลงก็เลยเป็นหมอตุลการนี่แหละครับนายแพทย์ตุลการมักคุ้นพรรคประชาธิปัตย์ครับหมายเลข5ครับนายแพทย์รักกุลเจริญครับพรรคภูมิใจไทยหมายเลข6ครับทันตแพทย์หญิงสรวีภัทรอิสริยาชัยพรรคเพื่อไทยเป็นคนที่ถือว่าพรรคเพื่อไทยส่งลงมาตอนแรกเนี่ยสับสนไม่แน่ใจไม่รู้จะเอาใครลงระหว่างประกิตยอดสนิท อะไรนะ รักมุ่งกลางอะไรสักอย่างรักผู้กลาง ใช่ที่เคยลงไทยรักษาชาติรอบที่แล้วแต่พรรคนั้นถูกยุบไปก่อน นะครับแล้วก็ทันตแพทย์หญิงสรวีสรุปเลิกสรวีนะครับ เบอร์ 7ครับสุปกรณ์สุวรรณมัตพรรคก้าวไกล นะครับ แล้วก็ ให้อีกคนหนึ่งละกันอนัญญาสวัสดิสารพรรคไทยสร้างไทยคือเขตเนี้ยพูดตรงว่า เดาลำบากมากไม่รู้เหมือนกันว่าจะฟันธงไปที่ใครดีเดี๋ยวว่าไงดีครับเขตที่2ครับ เป็นเขตโซนประมาณห้วยยอดนะครับติดกับนครแล้วก็กระบี่นะครับบนๆหน่อย นะครับรัศดาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เบอร์ 1ครับโชติการักเมืองครับพรรคภูมิใจไทยเบอร์ 2ครับสาธิตวงศ์หนองเตยครับประชาธิปัตย์อดีตสสเจ้าของ แชมป์เขตนี้ นะครับแล้วก็เบอร์ 3กิตตินีลุนแสงพรรครวมไทยสร้างชาติแล้วก็บอกว่าสวยอยู่นะคนนี้นะกิตตินีลุนแสงนะครับ ลงเขตอำเภอห้วยยอดนะครับแล้วก็ หมายเลข 5ครับสุริยะนันทสินครับพรรคเพื่อไทยหมายเลข 6ครับทวีสุรบาลพรรคพลังประชารัฐอดีตสสเหมือนกันนะครับและเขตนี้สำคัญครับเพราะว่าทวีสุรบาลกับสาธิตวงศ์หนองเตยเคยเป็นเพื่อนร่วมอุดมการณ์เดียวกันเคยอยู่ประชาธิปัตย์เหมือนกันและเป็นสสในแบบยกพวงเหมือนกัน คือตังเมื่อก่อนสสมันมี4คนเท่าเหมือนกันแหละครับแต่ว่ามันจะแบ่งเป็น2เขตเขตละ2คนเขต1จะมี2คนเขต2ก็จะมี2คนเขต1จะเป็น คุณชวนหลีกภัยนะครับซึ่งแกก็ยังคง ลงเล่นการเมืองและยังคงลงสมัครรับเลือกตั้งจนถึงปัจจุบันนี้ นะครับส่วนอีกคนครับวิเชียรคันฉ่อง นะครับส่วนเขต2ครับจะมีทวีสุรบาลและก็สาธิตวงศ์หนองเตยรอบนี้ครับทวีสุรบาลอยู่เขตเดียวกับสาธิตวงศ์หนองเตยแต่เป็นคู่แข่งกันนะเพราะฉะนั้นจะมีคนสอบตกแน่นอน <laughs> จะไม่ได้ด้วยกันเหมือนสมัยก่อนแล้วที่อยู่ประชาธิปัตย์เหมือนกันแล้วก็ได้รับเลือกตั้งด้วยกัน นะครับรอบนี้จะต้องมีคนที่สอบตกแน่นอน นะครับ ห้วยยอดเป็นยังไงอ่ะผมเคยไปคือมันจะเหมือนแบบประมาณว่าตัวเมืองเขาจะเป็นถนนใหญ่ตัดผ่านเลย นะครับก็คือเพชรเกษมเนี่ยละผ่ากลางเมืองไปเลย นะครับแล้วบ้านเขาจะเป็นแบบค่อนข้างจะเป็น ตึกแถวเรียงรายกันแล้วบ้านจะสวยๆคือจะเป็นสไตล์ มีความแบบเป็นบ้านไม้มั่งอะไรมั่งแล้วจะมีร้านขายเค้ก เยอะอยู่หลายร้านเหมือนกันอย่าบอกว่าเยอะมากเพราะว่ากันตังก็เยอะ ตัวเมืองก็มีเยอะแต่ห้วยยอดนี่ก็ไม่น้อย ร้านขายเค้กเยอะเหมือนกันนะครับ เค้กเมืองตรังได้แหละแล้วมีลำพูลาด้วยลำพูลานี่คือเป็นต้นกำเนิดของ เค้กเมืองตรังที่แบบมันจะเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วตรงกลางจะมีรูถูกไหมเค้กเมืองตรัง นะครับ แล้วก็เบอร์ 10ครับปรีชายอดยิ่งพรรคก้าวไกลครับผมเขตนี้ ก็คงไม่แคล้วทวีกับสาธิตดวลกันนะครับมีคนสอบตกแน่นอนแต่ว่าอย่าลืมว่ากระแสพรรคสู้ทางเพื่อไทยกับก้าวไกลไม่ได้ก็ระวังตาอยู่อย่างเพื่อไทยกับก้าวไกลด้วยก็แล้วกันนะครับป้าอิงรัตนาแย่งกันเองก็อาจจะเสียตาอยู่ก็ได้ครับใครจะไปรู้เขตที่3ครับ เขตที่3นะ เขตที่3ก็ เป็นโซน ปะเหลียนนะครับย่านปลาขาว นะครับคือเป็นไปทางสตูลเลยนะครับ ก็เป็นเขตที่มุสลิมเยอะเหมือนกันนะเพราะปะเหลียนก็มีโรงเรียนปอเนาะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมตรงแนวแบบสอนศาสนา เห็นลางๆแล้วมีมัสยิดมีอะไรอย่างนี้ด้วย นะครับแล้วก็ย่านตาขาวก็มีบ้านตระกูลคีรีรัตน์นะครับซึ่งแบบเป็น1 ใน 20โบราณสถานของจังหวัดตรังนะครับโอ้โหเขาเรียกว่านอกจากจะได้ เขาเรียกว่าวิเคราะห์เลือกตั้งแล้วยังมีเกร็ดความรู้เรื่องท่องเที่ยวด้วยนี่ นะครับ ก็ เบอร์1ครับณัฐพงษ์ใจสมุทรครับพรรคพลังประชารัฐ เบอร์2ครับสุณัฐชาโล่สถาพรพิพิธลูกสาวของสมชายโล่สถาพรพิพิธนะครับอดีตสสนะครับผมพรรคประชาธิปัตย์ลูกก็ลงในนามพรรคประชาธิปัตย์ชื่อเรียกว่าอะไรนะทามเฮง ก็คนจีนนะครับ เขต3นะครับผมเขตย่านตาขาวปะเหลียนนะครับอำเภอย่านตาขาวกับอำเภอปะเหลียนประมาณนั้นช่วงนั้นทุ่งยาวอะไรเงี้ย นะครับทุ่งค่าย บริษัทตัวมาตรศาสตร์ทุ่งค่ายใช่ใช่ ละแวกนั้นก็คือทางหลวงหมายเลข404แล้วก็สบายทิพย์ลิปพันธ์ครับพรรคเพื่อไทยอันนี้มุสลิมนะครับเบอร์7พัฒพงษ์คงผลานพรรคภูมิใจไทยเบอร์6โอเค แล้วก็วิราวัฒนกิจพรรคก้าวไกลเบอร์13โอ้โหเขตนี้คนลงเยอะถึง16คนด้วยกัน นะครับแล้วก็เขต4ครับเขต กันตังนะครับอำเภอกันตังประมาณนั้น นะครับก็ขายเค้กเยอะเหมือนกันซึ่งจะมีสถานีรถไฟที่คลาสสิกนะครับสีออกแนวแบบมัสตาร์ดเหลืองๆหน่อยนะครับและเป็นสถานีรถไฟสายสุดท้ายฝั่งอันดามันครับผมมันไปได้แค่กันตังครับไม่ถึงสตูล หมายเลข1ครับดิษฐรินทร์ภาคอิฐครับพรรคภูมิใจไทย นะครับหมายเลข2ครับการตั้งปองประชาธิปัตย์ หมายเลข3ครับสมบูรณ์อุทัยเวียงกุลครับพรรครวมไทยสร้างชาติโอ้โหแค่3คนนี้ดวลกันนี้ก็มันแล้วนะครับ พลตำรวจตรีบรรลือชูเวชพลังประชารัฐเบอร์4วรสิทธิ์จิเหลา พรรคไทยสร้างไทยเบอร์5นะครับแล้วก็ สุพรรณสามะเหรมพรรคก้าวไกลเบอร์9วิโรจน์ทองโอเอี่ยมนายแพทย์วิโรจน์นะครับหมอโรจน์เบอร์10นะครับพรรคเพื่อไทยโอ้โหเขตนี้ดวลกันมันครับคู่แข่ง ช้างชนช้างชัดๆนะครับทีนี้มาดูจังหวัดพัทลุงกันบ้างนะครับข้างเคียงของจังหวัดตรัง นะครับห่างจากจังหวัดตัวเมืองพัทลุงห่างจากตัวเมืองตรังเพียงแค่60กิโลเมตรเท่านั้นเองแต่เรื่องของเรื่องคือระหว่างทางนี้เขาพับผ้าครับผมเพราะนั้นใครแขกไปใครมาใครจะไปทางตรังกับพัทลุงนี่ยังไงก็ใช้ ความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนนด้วยกันด้วยนะครับรวมถึงการขับรถหรือว่าอะไรอย่างนี้เพราะว่ามันค่อนข้างจะเขาค่อนข้างจะสับซับซ้อนเดี๋ยวขึ้นลงซ้ายขวาเดี๋ยวเบ้ซ้ายเบ้ขวาอะไรอย่างนี้นะครับ พัทลุงกันบ้างนะเมืองลุง เมืองลุงมีสสอยู่3เขต เขตที่1นะครับเขตที่1นี่ มีผู้สมัคร น่าสนใจ อยู่ไล่ต่อไล่คนนะครับ เขต1นะครับสุวัชรีธรรมเพชรครับลูกสาวของ สุพัฒน์ธรรมเพชรนะครับผมอดีตสสประชาธิปัตย์ซึ่งสสประชาธิปัตย์พัทลุงเมื่อก่อนจะมี3คนจะเป็นรวมเขตเรียงเบอร์ซึ่งจะเลือกทั้งจังหวัด นะครับก็จะมีนิพิษอินทรสมบัติที่ยังคงหลุดรอดมาจนถึงปัจจุบันนี้นะครับย้ายจากประชาธิปัตย์ไปอยู่กับพลังประชารัฐเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็สุพัฒน์ธรรมเพชรแล้วก็สมคิดนวลเปลี่ยนนะครับคนที่มีหนวดตรงกลางสมคิดนวลเปลี่ยน นะครับโหสมัยนู้น นะครับแล้วก็ ผู้ชงวรศรีครับพรรคภูมิใจไทยล่าสุดลงนายกอบจเราไม่ได้รับเลือกรอบนี้รับเลือกมาลงสสนะครับดูสิว่าเขาจะ เอาเขาเรียกว่าคว้าตำแหน่งสสมาได้หรือไม่ นะครับ แล้วก็สุภพรสงชูครับพรรคก้าวไกล ชัยจรงค์ฤทธิสุนทรพรรคเพื่อไทยเพื่อไทยน่าจะยากครับ ดูแล้วเขตนี้น่าจะเป็นการดวลกันระหว่างประชาธิปัตย์ ภูมิใจไทย นะครับกิตติสัตตรัตน์ภูมิใจไทยชาติน่าจะยากเอกพัฒน์รัศมีพลังประชารัฐน่าจะยากได้เป็นประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยครับ ดวลกันเขตที่2เขตที่2นะ เขต1ตัวเมืองนะครับเขต2เป็นทางควนขนุนโซนบนๆครับติดกับนครศรีธรรมราช นะครับก็หมายเลข3ครับปิยการสุพรรณชนะบุรีครับประชาธิปัตย์ ลูกสาวของสายันสุพรรณชนะบุรีครับอดีตนักการเมืองหรือสสในตำนานของจังหวัดพัทลุง นะครับแล้วก็วรสเทิดวีรพงศ์ครับพรรคภูมิใจไทยลูกชายของฉลองเทิดวีรพงศ์สสเมื่อสมัยที่แล้วพ่อ ไม่มาป้องกันแชมป์ครับรอบนี้ส่งลูกมาแทน นะครับแล้วก็นิติศักดิ์ธรรมเพชรครับพรรครวมไทยสร้างชาติธรรมเพชรยังอยู่แล้วมันจะมีอะไรนะ อีกคนหนึ่งธรรมเพชรเหมือนกันนายกอบจปัจจุบันใช่ใช่ธรรมเพชรอีก แล้วก็พีระภูลสงฆ์พรรคก้าวไกล นิชาแก้วนุ้ยพรรคเพื่อไทยเบอร์10โอ้โหเบอร์9เบอร์10เพื่อไทยก้าวไกลเลยนะ โอเค เขตนี้ผมว่า ถ้ามองตามหน้าเสือยังคงเป็น เพื่อประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยอยู่ดีครับ ใช่คือที่พูดมานี่ไม่ได้ อะไรเลยนะ โอ้โหคือแบบหน้าเสือล้วนๆแต่ถึงเวลาจริงคนอาจจะไม่เลือกก็ได้ เปลี่ยนใจเป็นเลือกคนอื่นเขต3เขตสุดท้ายครับเขตทางฝั่งแบบป่าบอนติดทางสงขลา ปากพยูน นะครับ แม่งขรีอะไรอย่างเงี้ยเราได้กันไป นะครับปรัชญานวลเปียนเนี่ยนวลเปียนมาแล้วครับพรรคไทยสร้างชาติเบอร์4น่าจะเป็นลูกชายของสมคิดนวลเปียนแล้วก็ล่มธรรมขำนุรักษ์ลูกชายของนฤทธิ์ขำนุรักษ์สสประชาธิปัตย์ของเขตนี้แต่รอบนี้พ่อไม่ลงครับส่งลูกลงแทน นะครับถูปกรณ์ขุนชิดครับพรรคก้าวไกลเบอร์2นะครับแล้วก็กีนรงค์ชาตรีพรรคไทยสร้างไทยเบอร์7เมื่อก่อนลงเขตสสกรุงเทพ ในนามพรรคชาติไทยพัฒนา กีนรงค์ชาตรีผมจำไม่ได้ว่าเขตไหนได้ตรงกรุงเทพมาก่อนรอบนี้ย้ายไปลงพัทลุงนะครับ แล้วก็พันตำรวจเอกชมพลขุนอักษรพรรคเพื่อไทยเบอร์9นะครับประเทืองมนตรีภูมิใจไทยเบอร์6ประเทืองมนตรีไม่แน่ใจว่าพี่ชายหรือน้องชายของเจ๊เปียะ นะครับผมนาทีราชกิจประการซึ่งเป็นเมีย เนี่ยภรรยาเลยแหละของพิพัฒน์ราชกิจประการหรือว่าโกเกียะ เจ๊เปียะสระเอียะเหมือนกันนะครับ เขตนี้ผมมองไปที่ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย ใช่ คือตามทรงแล้วอ่ะพัทลุงจะเป็นประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทย แต่อย่าประมาทเพื่อไทยก้าวไกลรวมไทยสร้างชาติก็แล้วกัน นะครับ ทีนี้มาดูสตูลบ้างสตูลมี2เขต นะครับสตูลมี2เขตเลือกตั้ง นะครับ เขต1ครับเขตตัวเมือง นะครับแล้วก็ควรโดน นะครับคอควายวอแหวนนอนหนูนะไม่ใช่ควรคอควายวอแหวนรอเรือนะควรแบบเหมือนแบบทางเป็นเนินอะไรอย่างเงี้ยควร นะครับ เขต1ครับเบอร์2ครับตติยพัฒน์ปิติเชตพันธ์ครับหรือว่าบินพรรคเพื่อไทย นะครับเบอร์3ครับซอบีหมันหมันพรรคประชาธิปัตย์เบอร์4ครับพันตำรวจโทสุริยามาลาสันพรรคพลังประชารัฐ นะครับเบอร์5ครับรอสีใบกระเด็มรวมไทยสร้างชาติ นะครับเบอร์7ธนาคมพจนาพิทักษ์พรรคก้าวไกลเบอร์8ครับพิบูลรัชกิจประการพรรคภูมิใจไทยแชมป์เก่าครับมาป้องกันแชมป์ นะครับเขต2ครับเขต2โซนท่าแพ ละงูแล้วก็ทุ่งว่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมโซนติดกับทางจังหวัดตรังนะครับ หมายเลข1ครับเกียรติชาติเกษาประชาธิปัตย์หมายเลข2อิบรอฮิมควชเวช นะครับพรรค ก้าวไกล นะครับเบอร์4ครับวรสิทธิ์เลียงประสิทธิ์ครับหรือว่าโกแพรลูกชายของสำริดเลียงประสิทธิ์นะครับผมแล้วก็เป็นแชมป์เก่าด้วยนะครับโกแพรมาป้องกันแชมป์นะครับได้เบอร์4นะครับพรรคภูมิใจไทย นะครับ หมายเลข7นะครับซอลีนอิสมาแอลพรรคเพื่อไทย นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเดี๋ยวนี้ไปที่จังหวัดสงขลากันบ้างสงขลาที่สสรอบนี้เพิ่มขึ้น1คนเป็น9คนนะจากเดิมมี8นะครับเขต1ครับตัวเมืองสงขลา หมายเลข1ครับนายเจือราชสีห์พรรครวมไทยสร้างชาติอดีตเคยอยู่ประชาธิปัตย์และเป็นสสมาก่อนด้วย หมายเลข2ครับอดีตนายกนะครับอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองเขารูปช้าง ก็คืออดีตนายกแบนนะครับผมประสงค์บริรักษ์ลงพรรคภูมิใจไทยครับเบอร์2แล้วก็กันนวการครับทนายกันพรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์3สรรเพชรบุญยมณีครับลูกชายของนิพนธ์บุญยมณีแกนนำของพรรคประชาธิปัตย์และลูกก็ลงประชาธิปัตย์เบอร์4ภัทรวรรณขำตรีพรรคไทยสร้างไทยเบอร์5สำราญบุญเส้งเพื่อไทยเบอร์6ภวัตฤทธิ์โชติพลังประชารัฐเบอร์7จักรพันธ์อนันต์พงศ์พรรคก้าวไกลเบอร์8นะครับแข่งกันหลักๆมีทั้งหมด8เบอร์ด้วยกันสนุกแน่นอนครับสงขลาเขต1เขตอำเภอเมืองครับไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญไม่ว่าจะเป็นแหลมสมิลาที่เป็นนางเงือกอ่ะแล้วก็ พญานาคส่วนหัวส่วนกลางแล้วก็ส่วนหางนะครับคร่าวๆประมาณนี้ นะครับผม ทีนี้มาดูเขต2กันบ้างเขตอำเภอหาดใหญ่ นะครับเทศบาลนครหาดใหญ่ เดี๋ยวขอปิดไว้เขตนี้เขตสุดท้ายนะเดี๋ยวพักเบรกก่อนนะ วชิราพรนิรันตราพรหรือว่าครูไพลินนะครับผมพรรคก้าวไกลเบอร์1จัตตาศรีปานครับพรรครวมไทยสร้างชาติแชมป์เก่าครับเบอร์2เจเด็ดเหมโกทวีทรัพย์พรรคไทยสร้างไทยเบอร์3น่าจะเคยคนที่คุณชื่อน่าจะเคยลงสมัครชิงนายกอบจหรือว่านายกเทศมนตรีเทศบาลนครหาดใหญ่นี่แหละสักอย่างหนึ่ง นะครับแล้วก็เบอร์4ครับนิพัฒน์อุดมอักษรครับพรรคประชาธิปัตย์ นะครับ เบอร์7ครับร้อยตำรวจโทชนาทิพย์สติพลาภพครับพรรคเพื่อไทยหรือหมวดเบียร์นะครับผมเบอร์7นะครับจุลีนุ่มแก้วครับพรรคชาติพัฒนากล้าเบอร์8นะครับเจษฎาพงษ์ชูแก้วพรรคภูมิใจไทยครับ เบอร์9ตระกูลชูแก้วนะครับพี่ชายเสียไปก่อนนะครับน้องชายเรนลง ทำหน้าที่แทนนะครับในเขตนี้นะครับ โอเคคร่าวๆประมาณนี้นะครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่นึงครับช่วงหน้ามาต่อที่เขต3สงขลาครับผม